หัวรถกรอบแดงไปอย่างไว
นี่อ่ะอยู่ตรงพี่เนี่ยสองตัวเลย
คุณนุ้นคุณนุ้นคุณนุ้น
นี่
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมคนนี้เอง
นั่นแหละ support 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 ดี
ไหนวะ
support ดี
นี่คนนี้
อ่าดัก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  ไปไหนอะ
เอาฉีกไปแล้วฉีกไปแล้วโจรน
ไปไหนอะเดี๋ยวไปี่ในบ้านต่อในบ้านต่อ
คนนี้ปั่นเครื่องคนนี้ปั่นเครื่อง คนนี้คนนี้ คนไหนวะไปไหนละ
เออ มีใครล่าเองดูต่อ ใกล้จะแดงแล้วนั่นนั่นดูดิดูดิ เออวิธีการเอง
ที่ปั่นเครื่องด้วยนะไปแล้ว
อืม มาตีรอตีมานี่ตรงนี้ตรงนี้รอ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 อยู่เออดูดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ดูแล้วพี่ดูแล้ว
เออ ดูดิดูดิดูดิ เออเข้ามาเข้ามา
แล้วเราจะหยุดทำไม
อืมเอาตีมัน สวย บอกให้อย่างสวย วันนี้ก็จะมาตัวละครของ The Ghostface ของ แปด วี สอง นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ support ค่อนข้างดีนะครับทำไมถึงผมบอกว่า support นะครับเพราะว่าตัวมันนั้นเวลาที่ดูดนะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับยังจะสามารถตีให้ติด No One ได้นั่นเองนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะขี้โกงไปอย่างมากเลยนะครับถ้ามาเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับส่วนความสามารถ Ghostface ที่จะเพิ่ม up มานะครับในของ แปด วี สอง นะครับนั่นก็คืออัตราการชาร์จของผ้าคลุมราตรีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการสะกดรอยตามนะครับก็คือดูดนะครับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับขณะที่เรากด skill ล่องหนนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือบาลานซ์สองนะครับก็ถือว่าวิ่งไวเป็นอย่างมากนะครับถ้าแบบว่าเรากดล่องหนแล้วไล่ฟันนะครับแต่ถ้าตามจริงก็เอาไว้ดูดนั่นเองนะฮะเราต้องใช้ในการเผยตำแหน่งของผู้รอดชีวิตลดลง สามสิบ วินาทีอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเขียนผิดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นไอ้นี่แทนครับก็คือติด No One สามสิบ วินาทีนะครับใช่ถือว่าน่าจะลดมามั้งเพราะว่าผมคิดว่าตอนโหมดธรรมดาน่าจะนานกว่านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะให้มันปรับเหลือแค่สามสิบวิเพราะว่ามันเป็นไฟสองนะครับเพื่อนมันสามารถจิ้มได้ด้วยนะครับแล้วติด No One นะครับแต่จะมีกรณีหนึ่งครับที่จะทำให้ไม่ติด No One นั่นก็คือเอ่อตัวละครที่ตีเป็นพิเศษนะครับแบบอย่างเช่นเดอะไบพุ่งตีนะครับหรือจะเป็นเนิร์ดบิงตีนะครับจะไม่สามารถตีล้มได้ของความสามารถ Ghostface นะครับก็ให้แนะนำว่าถ้าจะเล่นคู่กับ Ghostface นะครับก็ให้แนะนำเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาเหมือนกับตัว Ghostface นั่นเองนะครับตัวความสามารถที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะมีตัวของผู้ข้างความกลัวนะครับก็ลักษณะเร่งรีบนะครับระหว่างที่อีกฝ่ายมองไม่เห็นนะครับก็คือวิ่งไปเช็คคนไวนั่นเองเพื่อทำให้ผู้รอดชีวิตเข้าสู่สถานะบาดเจ็บนะครับเมื่อวิธีใดก็ตามนะครับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่เกิน สิบหก เมตรนะครับจะได้สถานะเร่งรีบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้เพื่อนนั้นวิ่งไว สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเป็นเวลา สิบ วินาทีหรือจะเล่นเป็นทางของตัวผู้คุมกฎหรืออันนี้ก็ได้นะแต่ไม่แนะนำว่าให้เป็นเดรัจฉานนะเพราะว่ามันอันนี้ไม่เกี่ยวกับการกระทืบเครื่องหรือกระทืบไม้เนาะนะครับส่วน combo ที่ผมจะเอาไปนั้นก็จะเป็นคู่กับเดเลดนะครับเดเลดผมจะเอาเป็นทางนี้แทนเดรัจฉานเพราะว่ามันเป็นสายกระทืบเครื่องกระทืบไม้อยู่แล้วเนาะส่วนในเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันข้างในเลยครับผม
แปดเมตรอะ <laughs> สปริงแท็บดาคาเนกิ
ได้ มึงทำอะไรของมึงวะ
กำลังซอยโจอยู่
แล้ว
ผมจะไปข้างบนนะบนบ้าน
กดคลิกขวาเลยรออะไรอ่ะ
ไม่ไปแล้ว ตรงนี้แน่นอน
นี่ตรงนี้พี่พี่มีตรง ดูดไว้เยอะๆนี่ขอแค่นั้นละ
เฮ้ยผมไปไม่ได้ตรงนี้มีทางมี
ข้างหน้า
นี่ไงเต็มเลยพี่โอ้โห
ดูดูดูเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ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 สวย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  เอายี่ไข่ไว้เนี่ยไม่ใช่
อ๋อพี่ไม่ได้ดูไปขัง
จิวกู กูต้องตีจิว
เฮ้ยไปไหนกันแล้วไปไหนกันแล้วเนี่ย หัวรถกรอบแดงไปอย่างไว
นี่อ่ะอยู่ตรงพี่เนี่ยสองตัวเลย
คนนู้นคนนู้นคนนู้น่
นี
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมคนนี้เอง
นั่นแหละ support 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 ดี support ดี
เฮ้ยมันมองผมผมกล้ามอง
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ๋อคนโดนแขวนโดนมองนี่หว่า วันเมื่อกี้สามคน
เดี๋ยวพี่จัดการพวกเครื่องปั่นไฟฮะ
ฟิน โอ้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ตรงพี่มี เอาไปหนึ่งที
โอ้ยเนี่ย ใครวะเนี่ย พี่จ๋ามาแล้ว
พี่ลังพี่ลังซ้ำคนบนเสาอยู่
เฮ้ยแล้วเขานิ่งจัด เขานิ่งมาก ขอซ้ำเครื่องก่อนก็ได้
เดี๋ยวพี่จัดการเครื่องเอง บอกพี่พอพี่ถือไว้ ทางแรงอีก
ตีใครไม่รู้ตีไปก่อน
พี่จัดการพี่จัดการ
แต่ครั้งนี้จะเสร็จแล้ว
อืม
ไปก่อน โอ้ยตรงนี้เสร็จแล้ว เอากำลังฮิวกันด้วยเอาเรียบร้อยโดน
ขอดูสวยๆอีกที ด่านนี้เหมาะกับการดูดเหลือเกิน
อุ้ย แน่จริงก็ฮิวให้เสร็จดิ แน่จริงก็ฮิวให้เสร็จดิ
กำลังกำลังเอาเอาคนเอาคนเอาคนไม่เจ็บให้ นี่เอาคนเจ็บเลยก็ได้ ได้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 
คนนี้คนนี้พี่คนนี้คนนี้
เออดัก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  ไปไหนอะ
เอาตีไปแล้วตีไปแล้วโดนนี่คนนี้ปั่นเครื่องคนนี้ปั่นเครื่อง
ไปไหนอะ เดี๋ยวไปในบ้านต่อในบ้านต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตรงนี้ใครเนี่ย เปิดไม่ทันแล้วไปผมน่าจะ ว่าจะกรอบแดงมันหน่อยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรมันพับไม้ไม่ได้แล้วแบบเมื่อก่อนแล้ว
เอา เอามันต้อง
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ต้องส่องไฟเหรอ
ส่องไฟเหมือนจะไม่ค่อยมีนะไม่มีไฟฉายไม่เคยเห็นไฟฉายแล้วนะ
เอาพี่ ผมเคยส่องได้อยู่นะสองคนผมเคยช่วยสองคนนะ killer สองตัว
แผ่นนี้นะ
ไฟฉายอ่ะอุ้ย
แล้วแผ่นไหนแผ่นนี้หรือแผ่นแผ่นเก่า
แพทแพทที่แล้วแพทเนมิซิสไอแพทไอเซเดน
เออแผ่นนี้มันจะไม่ได้นะ
เวลาเขาปั่นไวจัด
มาดูเราแขวนไวกว่าอีก
เอาพี่ตุ้นข้างหลังข้างหลัง วิ่งสปินเบอร์ไปแล้ว แล้วผมเห็นจากระยะหนึ่งพันกิโลเมตร
ตรงพี่บาร์เลย โอ้ดูมันบล็อกเพื่อนโอ้ โห
เขาแอบเขาแอบโอ้โหเขาแอบเขาเห็น เขาสัมผัสได้
เดี๋ยวหนึ่ง
เขาเห็นเขารู้เขาสัมผัสได้ คนนี้เขาพยักหน้าพี่สิบหล่อ
บนบ้านตัวหนึ่งวะ
หลอก อยู่ผมคนหนึ่ง เฮ้ยไม่โดน
ตอนนี้มีแต่สายฮิวอ่ะได้อยู่อ่ะ มันไม่ได้สร้างมาพี่จะจัดการมาให้ แต่มันฮิวไว
อ้าวโดนเรียบร้อย โดนได้ไงวะ ไม่บอก วิ ใครอะ
ดูดูไว้ดูไว้ดูไว้
ใครกล้าใครกล้ามองผมไปบ้าน บ้านฟ้านะ มีคนไหม
มีตรงพี่สองคน
ตรงนี้มีแน่
เรียบร้อยบอกเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนด่ายันโคตรแล้ว
เฮ้ย ใครเห็นวะ ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
ดู ดูไว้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  เออนั่นแหละดูดีได้ป่ะ
คนนี้คนนี้ คนไหนวะไปไหนละ
เออ มีใครล่าเองดูต่อ ใกล้จะแดงแล้วนั่นนั่นดูดิดูดิ เออวิธีการเอง
พี่ฟังเครื่องด้วยนะไปแล้ว
อืม
เฮ้ยเหลือสามเครื่องแล้ว ตัวรถผมเดินช้าคนเดียวโซนเครื่องไม่ได้
ใช่
อันนี้มันเจ้าเก่านี่ว่ะ คนนี้สองคนเฮ้ยต้องลุมลุมไม่นี่ลุมไม่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไอ้พี่อยู่ไกลว่ะ เอาเรียบร้อย สุดหล่อพร้อมยัง เฮ้ยคนนี้เหรอ
พี่ยังโซนเครื่องอยู่
เราจะผมจะไล่คนนี้
อืมปลาควัน สโมกวีเดวีเดย์เหรอ
เฮ้ย คนนี้เขาตึงมาก คนบนสุด พี่จะเหมือนผมไหมเนี่ย
เวนตินปะ เฮ้ยข้างบนคือเวนตินอะ
ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อยู่ อยู่บ้านเล็กบ้านเล็ก
นี่กำลังซ้ำคนอยู่ มันก็ยังปัดเสร็จว่ะ
ทำไมเขาวิ่งไวจัง ออกมาครับสุดหล่อ เฮ้ยได้คนได้คนหนึ่งแล้ว พี่เนี่ยที่ผมแขวนคนเนี้ย
เอาไป
เขาจะตายแล้ว
เอาเลยพี่อยู่ไกลพี่โซนเครื่องอยู่อะ
พี่ผมจะหลังพี่
พี่ได้โซนเครื่องอยู่ตอนนั้น
นี่ใครคะ นี่ใครคะ <laughs> สองคนสองคน สองคนสองคน
ตรงนี้ก็สองคน ดูได้ปะ
ไอ้นี่ก็ได้ เดี๋ยวผมอุ้มก่อน
ตัวไหนไม่เจ็บฝากจัดการให้มันดูดให้มันหน่อย
ขออนุญาตดูด เขาน่าจะปั่นนะเขาน่าจะแข่งเครื่องไม่ได้ไม่ช่วยคนนี้
พี่ดูข้างบนบ้านฮะ
แต่ผมวิ่งไว
ตรงนี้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 
ตรงนี้ตัวนี้ พี่จ๋า
กำลังไปเอ้ยสวยสวยสวยได้ละ พี่โซนเครื่องอยู่อะ
พี่โซนเลย
เออโซนยาวเลยอะเครื่องนี้ไม่เสร็จทีเนี่ย
ผมไล่ดูด
ในข้างหน้าพี่บ้านเต่าตัวหนึ่ง เอาเลยเนี่ยตัวนี้มีใครล่าพี่ดักพี่ดักทาง
เฮ้ยผมจะดูดทำไมเนี่ย
นั่นน่ะเด็
ผมมาแล้ว
มีตัวหนึ่งหลังบ้านเต่าอุ้มที อุ้ม นี่นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ตรงนี้
แต่เราได้เปรียบนะเหลือ ไปสองคนก็ได้เปรียบแล้ว
มาตีรอตีมานี่ตรงนี้ตรงนี้รอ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 อยู่เออดูดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ดูแล้วพี่ดูแล้ว
เออ มาดีมาดีมาดี
มี มีอาการตกใจ
แม่งเดินถอยหลังเลยนะ เดเลดโกดเฟสคอมโบคู่กันน้อง
อุ้ยเขาเห็นผม คนนี้จะเสร็จคนนี้จะเสร็จพี่จ๋าผมไม่ไหวแล้ว
พี่ไล่อันนี้อยู่
นี่แหละ
อุ้ยเจ็ดสองสวยจัด ว่าตินมันเจ็ดสองสวยจังวะ
คนนี้ก็ นั่นแหละคนนี้คนคน คนไหนวะ
เป็น
ผู้ชายที่พี่ไล่ตึงนะเขาเขาใจเย็น
อ่า เป็นตินสมิธพี่เลือกไล่ก่อน ถ้าเอาไอ้นั่นล้มได้แล้วแบบมันตุยก็ ก็ต้อง
เขาไปไหนวะ
อยู่ข้างหลังนั่นพี่มาละ ดักดักคนละทาง เอออ่ะไปไป
ตาเรียงเอ่ย
เดี๋ยวสามคนละเราต้องเล่นปล่อยนอนปล่อยนอนแล้ว ไม่งั้นท่อเกิด
แล้วเขาก็จะลุกขึ้นยืนรัว
ปล่อยไปเลยไม่เป็นไร ยื้อเครื่อง นี่แหละ
ๆผมขึ้นบ้านแล้ว
ไปเต้นอยู่พี่
สแกน เฮ้ยเดี๋ยวผมสแกนเด็กสแกนก่อน ไอพี่พี่เล่าไปก่อนนะผมฟังทางนู้นอยู่
นี่อะใจเย็นใจเย็นหนอใจเย็นหนอนี่เอากูนี่มา
เอาอะอันนี้ต้องลุมละ เขาอยู่ไหน
อยู่อยู่บ้านเต๋าเนี่ยมาเลย
เขาจียังเขาจี
ยัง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 อยู่ในอยู่ใน
นี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อยู่ในอยู่ในตีมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมมีย่อนี่หว่าผมย่อได้เดี๋ยวผมย่อใส่มันมั่ง
มันย่อใส่เหรอ
เราก่อนมันพยักหน้าใส่มันพยักหน้าใส่
อ๋อ เอาเลยเอาเลย เก่งนักหรอ
เฮ้ย
อย่าแขวนมันนะ
เดี๋ยวผมไล่ก่อน
อย่าแขวนมันนะ
แล้วมันทรมาน
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวผมผมผมเฝ้ามันดีกว่า
เดี๋ยวพี่หาให้
เฝ้ามันอยู่
จะรอหาท่อเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเขาแบบ วิธีการเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยอีกคนน่าจะมาช่วยนะอีกคนน่าจะมาช่วย
โอเคโอเค
ลุกแล้วลุกแล้ว
เอาเราจะดูทำไมอ่ะ
แล้วผมก็ก้าวมันก็ก้าวไว้ก็ก้าวไว้เผื่อมันฮิว
อ๋อ
ผมอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก <laughs> ผมอยู่นี่พี่หาเลย
อีกตัวนึงอยู่ไหน
อยู่ผมไม่เห็นอะ แต่เควนตินผมขังไว้อยู่ผมขังไว้ในบ้านอยู่
เอามาดัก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 
เฮ้ย
เอามัน ในบ้านอ่ะไหนอ่ะ
มันไปไหนละ
นี่นี่หลังบ้านหลังบ้าน
น่าจะเข้าตู้แล้วมั้ง
หลังบ้านหลังบ้าน
ตกใจจำสแกร์
<laughs> มึงยักหน้าหรอมึงพยักหน้าหรอ เอาซิกมาเอาซิกกลับครับน้อง
เฮ้ยผมว่าอะไรต่อดีกว่า ผมว่าน่าจะลุกรัว
เฮ้ยไม่ก็แขวนเฟนตินเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแขวนไอ้เก้าหาง
ๆเฮ้ยผมผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมลองมันยุกมันลุกมันลุกก่อนผมลองมันยุกแล้วตีเลยลุกมันแขวนเลยพี่
พร้อมกันพร้อมกัน ไปเลยแขวนเลยพร้อมกัน จะรีบหาปิดท่อไว้ นี่ดูแถวบ้านเต่ากันนะพอ
เอาคนนี้ไปตายนี่
ยังยังยังนั่นแหละแต่ก็หาท่อ แต่พี่ไม่มีเสียงท่อ
อะไรเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอันหนึ่ง
หนึ่งอันเหลือสอง เดี๋ยวว่า
เอาแล้วตัวผมย่อได้ไงโดน
เฮ้ยเจอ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 นี่นะมั้ย
สองคนเลยเหรอพี่เฮ้ยผมเจอคนหนึ่งผมเจอคนหนึ่ง
โอ้ยกูปิดท่อไม่ได้ไอ้สัตว์ดื้อคือไม่สัตว์คนดี
คนนี้คนนี้อีกคนอยู่ตรงนี้อีกคนอยู่ตรงนี้
เปิดท่อเปิดเปิดเปิดประตูเปิดนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เข้ามาดิมาดิมาดิมาอย่างงี้ตรงพี่อ่ะนี่อยู่ดิ
อีกคนอยู่ตรงนี้
ดู
ลุกคนยืนเลยที่ปล่อยไหม เอาพี่ตีไม่โดนเหรอ ปล่อยป่ะพี่สงสารเขา
ถ่ายรูปมัน ถ่ายรูปมัน <laughs>
ปล่อยเขาพี่ปล่อยเขาผม
ลากขาแม่งเลยกันเฮีย
เอาไหมพี่ อย่าทำแบบนี้นี่แน่นี่แน่
ไอตัวไอตัวนั้นแม่งหลงท่อทันเฉยเลยอุตส่าห์กดสไลด์ปลารู้ละ
อย่า
มันกวนตีนอยู่มันเหมือนกับจะเรียกผีแล้วค่อยลงโดดลงท่อ
เฮ้ยผมไม่โดนด่า
อ่ะ เฮ้ย
เอาแล้วพี่หันหลังเลย
อุ้ย หันหลังให้เลย
โซโล เฮ้ยหันหลังมา
ไม่หันหลังมาหันหลังเลย
ข้างนู้นข้างหน้า ข้างหน้าตรงนู้นอ่ะ
เนี่ยเออตรงไหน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 
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้าข้างหน้าพี่เลย
ตรงนี้ตรงนี้นี่ ก็เคลียร์ละไม่มีบ้านเต่านี่
จริงบอก
บ้านเต่าบ้านเต่าบ้านเต่า
เฮ้ยผมขอดูก่อน ไปพี่พี่มันรู้ว่ะ
เฮ้ยสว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 ย เออ ขอบคุณครับ
เอาช่วยไป
เราทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เปล่าทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันส่อง
มันส่งไม่ได้บอกแล้วตรงนี้สองคน
ทำอะไรวะ
ตรงนี้คนหนึ่งนะ
ผม ผมเอาไอ้นี่ก่อน
พี่เทียบเครื่อง อ่านเอาล่าเอา
มันก็ล่าส่งไฟ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรเอามาดิพี่
ขังอยู่ไอ้เข้ามาดิ
ลงมาน่ะ
เออไอ้เข้ามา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 
กำลังมึนเลย แรงเดินเดินเดิน
เอาโอ้อะไรอ่ะ
เอา เอาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาพี่มันปั่นไฟ พี่มันมันปั่นไฟโชว์ผม
เอ็งทำอะไร
เฮ้ยทำให้เขากลัวไง
โอ้โหสาปล่อย
อ่ะผมอุ้ยผมผมเดินผมเดินโคตรไวเลยอ่ะ
เคลียร์ อยู่อยู่สามคน
เฮ้ยพี่ผมผมเดินโคตรไวแป๊บนึงเฮ้ย โอ้ยพี่จ๋า อุ้ยอุ้ย
ดูดูดูไว้ดูไว้ดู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 
เกือบได้แล้วพี่ เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
ดูไว้ดูไว้ดูดูไว้ดูไว้ดูไว้ ดูดิดูดิดูดิ เออเข้ามาเข้ามา
แล้วเราจะหยุดทำไม ในเมื่อตีพร้อมกัน
มานี่มานี่มานี่
ไปพี่เอด้าเอด้า
ข้างหน้าน่าจะมีคนหนึ่ง มีอยู่มีไหม
เอดาโอ้ยเขาปั่นไวไวจัด
เหี้ยมันเล่นสายวิ่งไหมปั่นไฟไวจังวะ โอ้ดูมัน วิ่งสี่คนน่ะถามจริง พี่โซนเครื่องให้ เล่นเลย
อืมเอด้าเขาไม่มี ชั้นเชิงอะไรทั้งนั้น เฮ้ยมองทำไมวะ <laughs> กล้ามองเหรอ อาจจะเอ๋แล้วเขาไม่รู้หรอว่าส่องไฟไม่ได้แล้วเขารอส่องอย่างเดียวเลย ผมมาแล้วสุดรอกี่คนน่ะ
เรียบร้อยโดนกูหลอก
เฮ้ยเฮ้ยพี่คนนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยใครมองวะข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตรง ข้างหลัง
พี่ตีพร้อมกันตีพร้อมกันตีพร้อมกัน
นี่เอาดิเอาดิ แป๊บนึงรอก่อน
สาม
สองหนึ่ง
นี่คือพลังของ เอ้าพี่มันจะดอขับไม้ไอ้น้อง
พาไปไม่ได้อยู่ดีปล่อยไปเลย
เดี๋ยวเราตามพี่ต่อแอนิเมชันออก
เฮ้ยเนินว่ะ
นะบ้านบ้านบ้าน
เรียกกันเนิน
เอาไปไหนแล้ว
ไปตรงหลังอ่ะ อ่ากระทืบเครื่องไว้เห็นแล้วล่ะแล้ว
เฮ้ยเขาโอ้มันเห็นเรารับเขามาเห็นเรารับผมเหมือนกันนะ ลม เฮ้ยเดี๋ยวหาเครื่องแล้วเลย คนจีนเยอะจัดคนจีนครึ่งหนึ่ง
คนไทยก็มีนะ
แต่คนไทยไหมพี่ชายสุดหล่อ ผมมาแล้ว ผมมาสมทบแล้ว
เนี่ยตรงพี่มีตัวหนึ่งเอาเลย เจ็บด้วย
เฮ้ยผมวิ่งโคตรไวอ่ะ เฮ้ยผมวิ่งแข่งมัน ผมวิ่งโคตรไวสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วผมรอเก็บงานอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ไอเดี๋ยวไว้ไอเดี๋ยวไว้นี่เอาดิเอาอีกไอตัวกวนตีนอ่ะเนี่ยเนี่ยเอาดิ
มาพี่
เดี๋ยววิ่งวิ่งแล้วเนี่ยข้างหน้าพี่รอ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 ดักอีกทางนึงดักอีกทางนึง ดัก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 
ไอ้กลัวเล่นไม่ได้
ดัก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  พี่เคลียร์ให้เอามาอุ้มอ่าเดี๋ยวพี่อุ้มเอง
เปรี้ยวเลย เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยนี่สปินสปิน กลามา
สปินสี่คน
แล้วผมวิ่งไวเปรี้ยวมันข้างหลัง เขาก็ได้เฮ้ยไม้มีอ่ะ
มาสร้างไม้พี่พังไปแล้วเออสวย พังไม้ให้
เปรี้ยวเลย โอ้ยโหมันมอง แต่ผมรีบสเตลเกิน โอ้ยสปินสปินโคตรเยอะเลย
สปิน สปินตอนนี้สปินเยอะ
สเปิร์ตยิน ไปแล้วตัวตัวนี้ตัวนี้คนหนึ่งพี่
กำลังกำลังมาเร็วเลย
เอาหนีไปไหนได้ไม่ได้หนีไปไหนไม่รอดเราผมไปโซนละ เออคนนึงมี โอ้แล้วแมปโล่ง
อืม
แมปโล่งมองผม มันมัน
โอ้ตอนนี้โดดไม่เฟี้ยวเลยอะตอนนี้โดดเฟี้ยวอีก
เฮ้ยเฮ้ย ผมแบบ แบบมันมีข้าวโพดแบบนั้น
เออตายข้าวโพดมันก็จริง
เอาไปไหนละ เขาวิ่งไปไหนละ
กูไวกว่ากูไวกว่า สวย คิดมากก็จะน้องอะไรอะ
อะไรอะ
อ่ะไอเทียงแขวนอะ ชื่ออะไรอะคนไทยอะ
คิด คิดมากพอ อะไรวะ
เออคิดมากเหรอวะ
คนเวียดนามเหรอ
คิดมากแล้วคิดมากแล้วเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นดูให้หน่อย
อุ้ยเขาเห็นเขาเห็นผม
เฮ้ยมันย่อมันย่อ เอางั้นเอาแม่งอย่างนี้เลย
มัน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 ย่อผมมันย่อผม เอาหายตัวเหรอ
หายตัวหายตัวหายตัว
เฮ้ยจะอุ้ย กรอบจะแดงกรอบจะแดงแล้วเมื่อกี้
เอามันเอามัน <laughs>
หนีหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ย่ อย่อเหรอฮะ
เขาย้อนเขาย้อนหลบ เฟดผม พี่จับทั้งโซนแล้ว
เครื่องเดียว
ทั้งโซนแล้ว
ไปดูเครื่องไกลตรงนู้นน่ะเออดูดูไว้ดูไว้ดูไว้
คนนี้คนนี้
ตรงนี้ใช่ไหมข้างหน้าพี่ใช่ไหม
สองคนสองคน สองคนอีกคนนี้อีกคนวิ่งมาดูแล้ว มีเอด้า
เอด้าโดนเหมือนกันใช่ปะพี่ลองรอเอด้า
แตก ไอเอด้ามันโดดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไหมนี่เนี่ยเอาที่นี่เนี่ยเอด้า
พี่ได้ปะ เฮ้ยจะทันไหมเนี่ย
ทันทันทัน
ทันไหมพี่โอ้ยทัน
อุ้มไม่ทีได้ปะพี่แววเครื่อง
ผมมาแล้วอุ้มแล้ว
มันปั่นอยู่
ถ้าเราไม่ได้คุยกันเสร็จไปนานแล้ว เฮ้ย
ปั่นมาที่ผ่ายสปรินอะไรขนาดนี้วะ ดูนะ
คนนี้คนนี้คนหนึ่งกำลังไปบ้านบ้านฟ้า พี่พี่โซได้ไหม
พี่โซนเครื่องฮะ
เดี๋ยวผมกดเลย
มันโดนรัวๆว่ะเสียเวลาโอ้ยเครื่องนี้จะเสร็จ
คนนี้คนนี้คนนี้
นี้จะเสร็จดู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  อืมเอาตีกับมัน สวย บอกให้อย่างสวย
ดูดู แล้วเขาแข็งไง
กำลังไปหาประตูงู้นอ่าเดี๋ยวพี่ไปดูประตูนู้นให้
พี่ต้องเข้าประตูแล้ว
ประตูไกล โอ้ยพอจะเสร็จแล้ว
อุ้ยไวจัง ทันไหมน่ะไม่ทันไม่น่าทัน
ทัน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 ไม่ทันไม่ทัน
ผมต้องไปช่วยมันน่ะ
ทัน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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้หายคนนึงเลย
ผมเฝ้าประตูอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เอาเลยคนละ
อุ้ยไม่ตรงนี้ไม่ทันน่ะ ตรงนี้ไม่ทันเขาเปิดไว้ นี่ใครวะอ๋อโฟมิน โฟมินออกโฟมินออกเดี๋ยวบอกด้วยคน
เอาไล่ไล่ไล่ออกไล่มันออกโอเคนี่โดนกูดึงขา
เฮ้ยผมเดี๋ยวผมไปดูโมลิดิ
เอ้ยตอนนั้นยังไม่ตุย
เอาตรงไหนอะ
รอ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 มันรีโคฟอยู่เร็วมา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 ทางพี่มาทางพี่มันรีโคฟอยู่
คนไหนวะ เดี๋ยวมันลุกปุ๊บแทงเลย
จะไปแล้วมันจะไปแล้ว
เฮ้ยหลุมอยู่นี่
กูอุ้มแล้วกันเฮียเฮ้ยไม่ได้โมลี่
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน รอดคนเดียวอะ My Mate Nate หรอไอ้เหี้ยคนไทย
วิ
<laughs> กูเจอ My Mate Nate ไอ้สัส
<chuckles> ก็ผมไม่เวนเนต
สวัสดีครับผม My Mate Nate
ตรงนี้จะอยู่กับผู้ล่าสองคน จงหาว่าคนไหนคือผู้ล่าตัวจริง เอาไปกินข้าวแล้ว
เออ อ่า
พี่ลงพี่ลงไลฟ์พอดี